สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการก่อไฟนะ ก่อไฟถ่าน เตาถ่านด้านหลังนะ แบบง่ายๆนะครับผม ติดไฟง่ายนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันนะ นี่ อุปกรณ์ก็ต้องมีนะ ถ่านนะครับ ถ่าน ถ่าน แล้วก็กระดาษล้างนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันพืชเก่านะ นี่น้ำมันพืชเก่า วิธีก่อง่ายๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฟแช็ก
อุ้ย
นี่ ก่อไฟง่ายๆครับ อ่า ใส่ถ่านลงไปในนี้นิดนึงนะ อันนี้เป็นกระดาษชู่ที่ผมนั่นไว้ อ่ะ
แม่ครับเอากระดาษทิชชู่ไปทำอะไรครับ
โอเค กระดาษชู่ อ๋อ อันนี้กระดาษชู่ไว้ทำอะไรใช่ไหมไอ้นี่กระดาษชู่ อ่า ใส่ในตู้เย็นกับถ่านเพื่อให้ซับกลิ่นตู้เย็นนะ พอดีถ่านไม่ ไม่ต้องทิ้งเสียดายเลยมาก่อไฟต่อครับ ก็คือถ่านที่ใช้ไว้ในตู้เย็นเพื่อ อ่า เก็บกลิ่นพวกกลิ่นชื้นกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ยนะ นี่ดูนี่
มันกินเน่า
ง่ายๆครับ กลิ่นเน่าใช่ กลิ่นเน่ามันมันมัน
มันกินอับ
กลิ่นอับใช่ครับ อ่า เสร็จแล้วปล่อยปุ๊บ ใส่น้ำมันราดลงไปฮะ
ใส่น้ำมัน
ก่อนจะราดแนะนำนิดนึงนะ
ใส่น้ำมัน
อ่า นิดนึงก็ได้ครับ
จุด
ยังก่อน เอาถ่านใส่ก่อนนิดนึงฮะ อ่า ใส่ถ่าน
แม่อย่าใช้ของแม่มันมีทองล้ำค่านะ
มีอะไรนะ
มันมีทองล้ำค่า
มีอะไรนะ
มันมีล้ำค่าพอใส่มือแล้วก็แล้วก็ถือถั่วแล้วก็ปลายหน้ามันเป็นสีทอง
สีทองเหรอเนี่ย
ใช่
จริงสิ
ใช่แต่ตอนตอนแรกมันจะดำดำ
ไหนลอง มันเป็นสีทองจริงเหรอ
ใช่
นี่ลูกบอกว่านี่คือสีทองไง นี่คือทองไง
ถู
ตัวถูแล้วก็ทาหน้า
ถูจริง
ทาหน้าเลย ทาหน้าหนูได้ไหม อืม จะหลอกแด้เนี่ย นี่นะครับผม
น้ำมันน้ำมันอุ้ย
น้ำมันเก่าราดไปนิดนึงนะ ราดไอ้ตรงถ่านไปเลยครับ ตรงถ่านตรง เอ่อตัว
เทหมดเลยไหมได้
ไม่ต้องหมดนิดเดียว นิดเดียวพอ นิดเดียวแค่นี้ครับ อืม เสร็จแล้วก็จุดไฟ
ไฟเลย
อืม
แม่ระวังด้วยนะครับ
ระวังอะไรครับ
ถ้าหนูอยากจุดต้องอยู่ใกล้ๆผู้ปกครอง
ใช่ ต้องถักจะเล่น หนูเล่นไม่ได้ นี่หนู หนูยังเล็กอยู่
ใช่แต่ถ้าอยากเล่นก็เล่นกับผู้ปกครอง
อืม ใช่ หนูปิดประตูบ้านหน่อยไป เดี๋ยวควันจะเข้าบ้าน
ฮะ
ควันจะเข้าบ้าน ปิดประตูนิดนึง
แม่ขออนุญาตปิดประตูปิดไหมจุดเลยจุดเลย
อืม
อุ้ยมันจะไหม้ไหมกระดาษอะ
ปิดเรียบร้อยไหมครับ โอเค เสร็จ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวติดนะ รับกันได้แป๊บเดียวครับ อืม
มันก็จะ
ก็ใส่ถ่านเต็มถ่านใส่ได้เลยฮะ ไม่ต้องห่วง แป๊บเดียวทีนี้แป๊บเดียวครับ น้องคุณหลบควันหน่อยครับ ควันจะเข้าตาหนู อืม ผมขี้เกียจใส่ถ่านเยอะ ไม่ใช่ถ่านหลายรอบ เอาทีเดียวเลยง่าย
ถูมือถูมือเราก็เป็นทองไปเรื่อยๆ
ๆอืม
ได้จุดไปอีกจุดไปอีก
อะไรนะ
แม่ครับถ้าหนูอยากจุดต้องอยู่ใกล้ๆคู่ปกครองใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่วันนั้นที่หนูจุดเองอะ
อืมอะไรนะ
ที่หนูจุดเองวันนั้นอะจำได้ไหมที่หนูจุดแล้วก็ออกไปก็แม่ว่าหนูจำได้อะ โดดเดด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  อยากไปได้จุดตรงนั้นไอ้ตรงไอ้ตรงควันที่มันเป็นทิชชู่อะ
ครับมันติดแล้วเนี่ยติดแล้ว
ทิชชู่วันนี้
ได้เร่งได้เร่งมันเฉย
ดูดีดูดีแน่มันมีอะไร
อืม
โอ้
ก่อไว้เสร็จแล้วครับน้องคุณออกห่างเลยอ่านะ ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันน้ำมันเก่านะน้ำมันเก่าน้ำมันพืชแล้วอย่าทิ้งนะครับเสียดาย ไปใช้งานได้อันเนี้ย ติดไฟดีแต่ควันอาจจะนิดเยอะนิดนึงนะอืม
แม่พ่อจะมาหมด
ครับเรียบร้อยฮะเห็นไหม เหงื่อแตกร้อนแล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าติดขนาดไหน